The Line เกมซ่าท้าเรียงแถวพบกับแขกรับเชิญสุดฮาเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
มาวันนี้อินจะเอาบรรจงกันไม่ได้
แล้วบรรจงเป็นใครครับ
บรรจงร้อยเป็นบาลัยเป็นของพี่ป๊อตนั่นเอง
และว่าที่เศรษฐีคนใหม่กับคำถามข้อที่ 8
ข้อที่ 8 ครับ เป็นคำตอบที่
แต่จะเป็นใครที่สามารถตอบคำถามได้ครบทั้ง 8 ข้อ ต้องลุ้นกันให้ดี The Line Game ด้านนอกก็พร้อมแจกรางวัลให้กับทุกคน อย่าลืมดู เพราะมันสนุกจริงอะไรจริง ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงนะครับ